ครับผม
ครับผมสวัสดีครับซันนี่วรรณรัตน์ครับ
ท็อปแท็บจิรกิจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม First_Chalongrat ครับ
สวัสดีครับ OhmSarit ครับ
yeah ครับ ครับผม
ก็ขอบคุณมากจริงๆยินดีครั้งหนึ่งนะที่เชิญพวกเรามานะครับผมก็งานก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เชิญเรามาครับ
รู้สึกไงบ้าง อืม ใช่
เป็นไงคะคู่แต่ละคนถือกำเนิดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ตามกฎหมายด้วยมีใบเรียบร้อยครับผมเซ็นสัญญาคู่เรียบร้อย
อืม
จำไม่ได้ว่าไปเซ็นตอนไหน
ทางจงทางใจ เราเคยบอกกันแล้วไงเราจับมือกันแล้วไงจำไม่ได้เหรอ
เราจับมือกันแล้วก็ใช่แต่สัญญาเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
โอเค
รับบทคนตามไม่ทันแล้ว
จำไม่ทัน
ไม่คือขออย่างนี้ก่อนได้ไหมขอพอไว้ก่อนคืออันเนี้ยคือพออยู่ในจออะเนี่ยจะแบบว่าพุ่งออกมาแต่เนี้ยจะตามไม่ทันแต่ข้างนอกอ่ะเนี่ยตัวดีเลย
มันจะออนไม่ได้พี่
อ๋อ
อ๋อ ต้องอุบไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อเลย
เรียกว่าเกิดการแฉกันเกิดขึ้นแล้วตรงนี้
ครับผมจริงๆก็ไม่ได้แชร์ขนาดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบก็เป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมไหนลองเป็นธรรมชาติสิ
เรีย เรียกว่า อืม
<laughs> เยอะไปหน่อยขอโทษนะขายหล่อ
เฮ้ยเกือบ เกือบ
เราขายหล่อเราขายหล่อ โอเค
จะได้ข่าวว่าพวกคุณเลือกกันเองด้วยนี่
โอ้ย
นี่ทักมา
แค่นี้
ใครบอกคุณนะเป็นคนทักมา
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยพอมาแบบแล้วมา กดไลค์มา DM อะไรเงี้ย
อ๋อเวลาพี่จีบคนอื่นพี่ทำงี้เหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้จีบทุกคนเราก็เลือกจีบ
โอ้ my god
อุ๊บ
เขาบอกว่าพอตอบมาหรอก
<laughs>
แต่ประเด็นเลยอะครับผมก็ มันตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังมั้ง
อืม เออเป็นไงล่ะ
แสดงว่าดังแล้ว
บอกแล้วว่าสัญญากันแล้วสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ก็มีใจเลย
อืม
มีใจบ้างเปล่า
มีใจไม่งั้นไม่ตอบหรอก
เอ้ยอะไรวะเนี่ยเริ่มเขินละ
เฮ้ย อื้อหือกูชอบมาก
พี่ขี้หนูมาก
<laughs> สีขี้หนู
แล้วคู่นี้เนี่ยมากันยังไงครับ
นะ พอผมฝัน ตื่นมาก็เจอกันเลย
ใช่หรอ
อืม
ใช่หรอ
เหมือนฝันที่เป็นจริงอ่ะพี่
เขาอยู่ในฝันเราหรือเปล่า
อุ้ยฝันใครใครฝันนะ
หนูบอกว่าหนูฝันเมื่อกี้
ไม่เอาผมมาจริงๆอันนี้เอาแบบเรียวๆคือจริงๆอ่ะเรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่แบบสมัยมหาลัยผมรู้มาผมเป็นเดือนมหาลัยด้วยกันนะรู้ยัง
แต่คนละปี
ถามจริงปะเนี่ย
ใช่แต่คนละปี ผมไปนั่งสอนเขาประคบประหงมแบบลูกต้องทำงี้
อ๋อ
น้องต้องเดินอย่างนี้นะน้อง
แต่ อืม <laughs> เอาไปเอาแล้วกันละ
เดินอย่างนี้ โอเค
ดูแลเขามาตั้งแต่แรก
ใช่ตั้งแต่แต่อ้อนแต่อ่อนตั้งแต่เท้าเท่าฝาหอยงั้นอืมแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่จนตอนเนี้ยมันเหมือนพรหมลิขิตอะพี่บางทีมันก็แบบ
อืม
แอบเขินอะมันกลับมาได้เจอกันอีกครั้งอะเนาะ
ไม่ทำหน้ากันนะ
แต่เขาดูแลกันมานานครับแต่อันเนี้ย เขาขับรถมารับมาส่งผมแล้วก็
ของฉันก็ขับมาค่ะขับมาตอนตี 5:30
จริงเหรอ
เออ
อันนี้เขาปล่อยให้ผมนอนสบายก่อนเลยของพี่คือแบบทารุณ
ผมจีบอยู่นานมากนะกว่าเขาจะตอบรับผมอ่ะบอกให้โอ้ผมต้องรอตั้งนานนะเนี่ยสองคนนี้เนี่ย
อันนี้คือใครสามใคร
อ๋อโอเคสั่งกันเองเถียงกันเองแล้วตอนนี้
กันเองสามกันเองสามกันเอง
สอนเองเถียงกันเอง
ตอนนี้มี
อืม
หมายถึงสองคู่เราเหรอ ถ้าสองคู่เรานี่ก็เราก็รออยู่เหมือนกัน ถ้าใครแบบอยากให้เอา
อืม
เรียกว่าคุยง่ายขายคล่อง
ฟรีๆครับผม
แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพบอกเลยว่าพวกผมสี่คนทำได้แน่นอนกูพูดจริงผมพูดจริงจังมากเลย
โคตรนักธุรกิจอ่ะพี่
ใคร ใครก็ได้ช่วยพูดให้ธรรมชาติขึ้นหน่อย
พี่ผมนักธุรกิจมากครับผม
จริงครับ
จริงๆสุดๆ
น่ารักสดใสตั้งแต่ทำงานเรา
ใช่ครับ
เออ
สี่คน
ถูกต้องฮะ
ธรรมชาติไหมพี่
ธรรมชาติสุด
ลองครับผม อ๋อ ถ้าโปรเจกต์ต่างประเทศเนี่ยครับผมก็เรียกว่า
ๆครับ
confirm เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับก็มีทั้งผมพวกผมสี่คนเลยเนาะ
ใช่สี่คนเลยครับ
เราจะไปที่ ประเทศฝั่งไกล
ดินแดนอันไกลโพ้น
อันไกลโพ้น
ปุ๊บคลิป
ที่มีดาวเยอะๆอยู่ในธง
อู้
คือประเทศ อเมริกาถูกต้องครับใช่ครับถูกต้องครับจะไปอเมริกาเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้
เป็นไงล่ะไม่รู้เลยเหรอ รู้หน่อยสิ
ไม่รู้ต้องอุบไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าต้องบอกหรือไม่บอกไม่กล้าพูด
อ๋อโอ้ยแย่แล้วจริงปะเนี่ยพูดได้ไหมวะ
เออ บอกแน่นะครับ
ผู้จัดการครับบอกได้ยังครับ
สรุปนี่ไปกัน3 คนนะเนี่ย
อย่า
บอกว่าพวกเรามีโปรเจกต์ไปดินแดนห่างไกลโพ้นไกลบ้านไกลบ้านมากๆที่หนึ่ง
ตัดเอาแค่ไปดินแดนไกล อืม
คือก็คือรอดูนั่นแหละ
ถูก
โปรเจกต์ไกลบ้านของพี่ฟาโรสไม่ใช่
มีโปรเจกต์ไกลบ้าน
ของเราเองใช่ครับผม
อ๋อ <laughs> ใช่เคยดู
เคยดู
<laughs> เคยดู
ใช่ครับผม
และนี่คือ
ไกลบ้าน
ไกลมากๆเราจะนั่งน่าจะต้องนั่งเครื่องบินอย่างต่ำ16 ชั่วโมงในการเดินทาง
อาจจะ
เชิญคำถามต่อไปเลยครับ
ใช่ครับผมมีแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ในเมื่อฝากกันขนาดนี้แล้วก็ต้องขายของหน่อย ขอแบบจัดเต็มเลย
ขายของหน่อยเป็นยังไงมีอะไรให้ขายบ้างจ๊ะ
คือตอนนี้เปิดแผงอยู่เต็ม TikTok เลยอ่ะ
เปิดแผงเลยค่ะ
ถูกต้องตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ต่างๆที่กำลัง
อ๋อ
plan แล้วก็คุยกันอยู่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ให้เห็นแน่นอน
ถูก ใช
นะครั่บผมก็ในระหว่างนี้ถ้าอยากติดตามพวกเราก็ง่ายๆเลยครับไปสามารถติดตามได้ทางช่องทาง IG
ไอจีอืม
TikTok Twitter หรือ
ถูกครับ
ทุกช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับก็เดี๋ยวเราบอกไว้ให้นะ
อืม อ่ะ
นี่คืออะไรบ้าง
ของคุณคืออะไร
ครับผม sunnywnrt ครับ
ครับผมเหมือนกันทุกที่
เหมือนกันทุกที่
เหมือนทุกที่ไหม
ของผม toptap_jirakit เช่นกันครับ
ครับของผม FIRSC_FH ครับผมก็คือ IG จริงๆ TikTok search นี้ก็เจอ
ครับผม
ครับผม
ครับผม IG นะครับ
แล้วของคุณนะ
OHMSARIT นะครับ โอมสาริตโอมสาริต
พี่สาลี
ครับผม
ใน TikTok
เอาจริงๆน่าจะได้เห็นกันไปเยอะแล้ว
ถ้าอย่างของผมกับซันนี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่ทำร่วมกันเนาะไม่ว่าจะไปเที่ยวเล่น
ครับ
อืม
เฮฮาปาร์ตี้ครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับผมใน
อืม
TikTok
โอ้ใช้ชีวิตร่วมกัน
ใช้เวลา
พูดดีเกิน
อันมีค่าร่วมกันเป็นไงล่ะใช้ทางการขึ้นไหม
จริง เอาจริงๆผมอะพยายามนัดอยู่ตอนแรกก็ว่าทำไมไม่ว่าง ก็ไปอยู่กันสองคน
อยู่ด้วยกัน
สองคน
สิ่งที่
สองคนจ้า
ถูกต้องขอพูดก่อนแต่นัดเหมือนกันเขาก็ไม่ว่าเหมือนกันก็เม็ดเยอะเหมือนกันแต่คือไปกันสองคน
ทำไม <laughs> วันนั้นอยู่ดีโทรมาฮัลโหลอยู่ไหนแล้วถามว่ามีอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่มีอะไรแค่อยากโทรมาอวด
ลืมพี่แล้วลืมพี่แล้ว
งง
เดี๋ยวยังไง
เออเกิดอะไรขึ้น
คำถามทำไมช่วงนี้เธอสองคนกล้าแสดงออกมาก
ไม่นะครับ
ไม่
ไม่จริง
เราพวกเราเป็น introvert
เป็น introvert
จริงๆแล้วเรากล้าแสดงออกเฉพาะกับคนที่เรารู้จักเท่านั้นใช่ครับ
ไม่อยากพูด ใช่ไหม พี่เป็นคน introvert ใช่ไหมครับ
ต้องถามซันนี่อะตอนเนี้ย
โอ้โห introvert กี่โมงเนี่ยคนเนี้ย
คนดูเห็นเราสองคนเป็น introvert อยู่แล้วสองคนนี้คือแบบ เม็ดเยอะ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
โอเค
เรื่องนี้
โดนแล้ว
มันเศร้ามากเลยอะ
จริง
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยสิฝากเราสี่คนเลยดิ
ครับ
ครับผมก็ติดตามพวกเราได้ครับว่าเราเวลาไปทำงานหรือว่าเวลาไปไหนก็จะค่อนข้างไปด้วยกันบ่อยนะครับก็ถ้าใครชอบแก๊งพวกเรานะครับก็ไปติดตามได้ตามโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ ถูกครับ ครับ ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ